ฝากติดตามไลฟ์สดและช่องสำรองใต้คอมเมนต์ ไอ้นี่อย่างนี้สองพันสองกูไม่ไหวแล้วเก้าพันหกแล้ว โอ้ตัวเคมาอย่างนี้เหลือที่สองพันแปดหมาหมาเออ เอ๊ แตกแบบ
รายการนี้เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ผู้ที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองที่ยังมีสติสมประกอบอยู่นะจ๊ะ
สวัสดีครับพบกันอีกแล้วกับหลี่เกี่ยวฮวดสักแนว วันนี้ก็มาในงบร้อยหนึ่งเว้ยมีคนบอกมาหลีเกี่ยวว่าเล็งให้ดูหน่อยในงบร้อยบาทเออว่าเป็นยังไงตอนที่แอดมินแจ้งมาว่ากำลังจะแตกเลยเออ Lucky Neko ตอนนี้แอดมินก็บอกมากันว่าตอนนี้ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ลูซี่จะแตกกันไหมกับ Lucky Neko นะอ่านี่ก็มาเล่นให้ดูกับงบร้อยหนึ่งนี่ เฮ้ยมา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 สำหรับใครสนใจก็เข้าไปสมัครกันได้นะตรงนี้เอ้ย Lucky Neko กำลังมาแรงมากเลยเออไม่รู้เขาทำอะไรกันเออ Lucky Neko กำลังมานี่เว็บตรงจาก pg โดยตรงไม่ผ่านเอเย่นใดๆทั้งนั้นแต่ตอนนี้มาลุ้นกันก่อนละกันเออนี่เรียกไม่ยากแบบนี้แหละเออสวยพี่สวยยังไงเออไปไปลูกลางไปลูกลางไปลูกลาง ฝั่งนี้จะมาหรือเปล่าฝั่งนี้จะมาหรือเปล่ามาอึบอึบอึบยังไงลองนี่ฟึบฟึบฟึบไปไปคูณก่อนคูณสี่กันไปก็มาปึ๊บปั๊บปั๊บปั๊บแหมอย่าว่าบ่อยๆเด้เอ้ยใจควายไม่รีหนีร้อยหนึ่งเล่นยังไงโชว์ให้ เอฟ ซี รู้กันสักนิดสักหน่อยเออมาค่อยๆสะสมกันโอ้โหอย่าว่าอย่างนี้นี่มึงใจเย็นๆโอ้โห มอเตอร์ไซค์พังเลยแบบนี้ หมาหน่อยเว้ยเอ้ยหมาสามยังไงโอ้โหเออโหหมาได้คูณคูณมาอย่างนั้นเลยดอกนี้ต้องมาแน่นอนเออสวยหมาปึ๊บหมาไม่โอ้โหเออ โอ้ยแม่งเอ้ยได้สามร้อยกว่าบาทแม่งเอ้ยเหลือสามปีตับปิงขออีกสักนิดสักหน่อยเด้อกูเบ็ดสิบบาทด้วย หมาสับปิงตุกตายขอหน่อยดิเออตัวเคแถวสองห้องมาเคแถวสองนั่งแหละซูชิแถวหนึ่งซูชิแถวหนึ่ง ซูชิแถวหนึ่งแถวมอนมาแถวหนึ่งแหม ไหน แม่ซูชิมาก็ไม่ไล่แถวหนึ่งเออโลภมากลาบเยอะเว้ยแม่งมันทุนร้อยหนึ่งมาตอนนี้ตีไปเก้าร้อยแล้วมาเออไม่เป็นไรเว้ยไปกังต่อไปเว้ยอัตราการชนะยังสูงอยู่อย่าไปกลัวมังเว้ยจากกังไปแบบต่อเนื่องกันเลยที่เลี้ยวมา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  ยาวไปลีวะยาวไปลีวะมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บมาดีวะมา สิบ free spin อักกันไปเลยแม่งเบรกห้าสิบบาทไปเลยตอนนี้กำลังแตกเราต้องรีบยัดกันเข้าไปนะเอออีแหมเออมาอย่างนั้นแหละนั่นแหละสามร้อยหกสิบบาทตัวคิวแถวหนึ่งนี่มาตามนัดสวยยังไงสิบแถวหนึ่งสิบแถวหนึ่งเอ้ยมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บแหมสิบแถวหนึ่งมานี่มาหน่อยมาเด้อเราอย่างนั้นแหละเด้อมาแล้วเด้อมาแล้วเด้อมาปับเข้าไปสามร้อยยังไงไปพัดแถวหนึ่งมาไหมโอ้ มันต้องเข้าแบบนี้สิแต่ถั่วตัวมถั่วตัวมถั่วตัวม เป็นยังไงล่ะนี่ทุนร้อยหนึ่งกับโบนัสกำลังจะแตกนี่ เอฟ ซี ขอมาเออว่าเล่งยังไงนี่เล่งกลางให้ดูแล้วนี่โบนัสก็จะแตกก็บวกกันไปยับนี่เพิ่มไปร้อยหนึ่งไปเลยเออโบนัสมันกำลังจะแตกไว้มาดูสิมาขอเพิ่มอีกสักนิดสักหน่อยเออเล่งได้แล้วก็หยุดนะเออนี่มาตอนนี้ก็ได้เงินเดือนของใครบางคนครึ่งเดือนเลี้ยวนี่สถานการณ์โควิดอย่างนี้นี่อยากหารายได้เสริมแต่เล่นอย่างมีสตินะรอแอดมินแจ้งอย่างเดียวเลยแล้วค่อยไปเล่นยังไงก็แตกเชื่ออ้ว มาคูนกแล้วดิสามพันหกยังไงต่อมาใบพัดมานี่หกร้อยยังไงต่อมาอีกไหมเออคูณสิบไปหกสิบบาทไม่เป็นไรตัวเคแถวแรกโอ้ไม่มาไม่เป็นไรนี่นี่หกพันสอง เก้าพันหกแล้วโอ้ตัวเคมาอย่างนี้เหลือแล้วที่สองพันแปดมามาเออ เอ๊ แตกแบบยับยับอะครับ เอฟ ซี เอ้ยรู้กันไหมลีลี สำหรับใครที่เข้ามาใหม่สนใจก็สมัครกันไปได้นะที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์นะครับนะคูณแปดนี่แปดร้อยบาทยังไงตอนนี้มาตัวคิวมานี่ปรับเข้าไปสองร้อยสี่สิบเออตัวเจไหมปรับเข้าไปเออสิบแถวสองมาไหมเออเอมาก่อนเออสิบแถวสองแม่ไม่มีวันแล้วนี่ซูชิมาแต่โดไม่ได้คำหนึ่งถึงไม่ได้คำหนึ่งถึงไม่ได้คำหนึ่งถึง แต่กังใบวังนี้ทุงร้อยเดียวมาได้ถึงหมื่นห้าสุดยอดไหมล่ะเออเกมน่าจะเป็นเกมอะไรฝากกดติดตามไว้ให้ลีลีสำหรับวันนี้ก็แตกไปที่เรียบร้อยกับ Lucky Neko ค่าย pg โอเคสำหรับวันนี้หลี่เกี่ยวฮวดก็ขอลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ